วัสดีครับผมก็วันนี้เวลาประมาณ ตี 5แล้วครับผมก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวเดินทางกันแล้วนะวันนี้เตรียมของแล้วพอดีเลทไปชั่วโมงหนึ่งนะครับผมก็ วันนี้เราจะเดินทางไปที่กำแพงเพชรนะครับผมแต่ว่าไม่มีจุดหมายปลายทางว่าจะไปที่ไหนนะก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Share Lo Trip นะครับผมทริปนี้เดินทางไกลครั้งแรกนะครับกับการใช้มอเตอร์ไซค์นะครับผมเจ้า BCX 160 นะครับ การเดินทางครั้งนี้เราจะเดินทางไปที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม ใช้เวลาอย่างน้อยหมด 9 ชั่วโมงนะการเดินทางค่อนข้างไกลนะครับผม ระยะทางทั้งหมดอยู่ที่ 502 กิโลเมตรนะครับผม ตอนนี้ผมเดินทาง จากพัทยานะครับอะไร เป็นครั้งแรกนะเพราะว่า ไม่ได้มีแผนเลยว่าเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวคอยติดตามแล้วกันนะครับผมว่าเราจะพาไปที่ไหนนะ เดี๋ยวขอกลับรถก่อนนะครับเราจะวิ่งไปอีกเส้นหนึ่งนะเพื่อจะมุ่งหน้าไปขึ้นไปทางอยุธยาเลยนะ เส้นถนน รัตนโกสินทร์นะครับ ค่อนข้างทำเวลาเรื่อยๆนะ เราไม่ได้รีบนะครับแต่น่าจะถึงช่วงประมาณกะไว้นะน่าจะช่วงบ่ายครับ นะฮะเราวิ่งเส้นนี้ยาวๆเลยก็ได้ครับ ถนนรัตนโกสินทร์นะครับเส้นบางนาตราดนะ อากาศค่อนข้างเย็นอยู่นะ ตอนนี้ขนาดใส่ถุงมือ ความเย็นยังเข้าไปอยู่ข้างในได้เลยครับ ตอนนี้เรากำลังจะเลี้ยวไปทางซ้ายนะครับเข้าสู่ถนน 3001 นะเทพราชลาดกระบังนะครับ ตอนนี้ก็ 8:13 น.นะครับ ตอนนี้เราก็วิ่งมาอยู่บนถนนสุวินทวงศ์แล้วนะครับ เราก็ไปต่อได้อีกยาวๆเลยนะ เวลา 9 โมงครับยังอยู่ที่ถนนธัญบุรี เข้าอยุธยา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวานะไปอยุธยา จะวิ่งเส้นถนน32อีก14กิโลนะ น้ำมันตอนนี้เหลืออยู่4ขีดตอนนี้ระยะทางที่วิ่งมาได้นะครับ200พอดีเป๊ะ และระยะทางที่เหลือนะครับจะอยู่ที่315กิโลเมตร นี้เราก็อยู่บนถนนเอเชีย ที่จะวิ่งขึ้นไปนครสวรรค์ รถค่อนข้างหนาพอสมควร นะเพราะช่วงเทศกาลด้วยนะครับ อุ้ย รถคันนี้สีแดง ปีใหม่พอดีนะ ก็ วันที่เดินทางนะครับผมก็วันที่ 29 ที่29 ธันวาคมครับปี 67 นะ ช่วงนี้คนกำลังกลับบ้านนะครับ รถเยอะเป็นพิเศษ20เต็มถังนะ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดอ่างทองครับ ตอนนี้เราเข้าเขตอ่างทองแล้ว ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสิงห์บุรีครับ เราผ่านมาแล้ว2จังหวัดนะตอนนี้เข้าสิงห์บุรีแล้วครับ ก็มีเพื่อนร่วมทางเยอะ หลากหลายรุ่นและหลากหลายยี่ห้อนะครับ รถเล็กรถใหญ่มีหมด ตลอดเส้นทางนะที่ขับ ขี่กัน จุดหมายปลายทางอาจจะคนละที่ แต่บนถนนเราวิ่งเส้นเดียวกันครับ นะครับกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวก่อน มีข้าวแกงบัวตองต้มเลือดหมู ดูซิมีอะไรกินบ้าง
ดู ระยะเวลาตั้งแต่ ตีห้า ตีสี่ ตีสี่ตีห้ามาถึงนี่กี่โมง ถึงนี่11 โมง โอ้ ถือว่าวิ่งทรหดอยู่วิ่งไกลอยู่เนี่ย ป่ะเดี๋ยวเราไปดูอะไรกินกันดีกว่า พักเบรกชั่วคราว โอเคได้ข้าวแล้วครับ วันนี้ มื้อก่อนเที่ยงได้กะเพรา กับเขียวหวานและอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น ต้มเลือดหมู ไว้กิน ไม่รู้ว่าต้มอะไรแต่ว่า ยังเหลืออีก4 ชั่วโมงจะถึงที่หมายนะครับ ไงก็เดี๋ยวขอตัว กินข้าวก่อนแล้วกัน
พอดีน้ำมัน มีซึมออกมาทางน่าจะเป็นตรงจุด เติมน้ำมันเครื่องนะ เดี๋ยวระหว่างทางเราก็อาจจะต้องหา ร้านมอไซค์สักร้านหนึ่งถ้ายังเปิดอยู่นะ ให้เช็คหน่อย ครับแล้วก็ดูส่วนที่ว่า น้ำมันมันขาดหรือเปล่าถ้าขาดก็อาจจะต้องซื้อเติมนะ โอ้อันนี้แบกกระเป๋าเดินทางเลย นี่ ตอนนี้เวลาเที่ยง8 นาทีครับยินดีต้อนรับสู่จังหวัดชัยนาท เหลืออีก215 กิโล ประมาณ3 ชั่วโมง แดดก็เริ่มมาแล้วตอนนี้ก็ เริ่มร้อนนะแต่ไม่ร้อนมากเพราะว่ารถยังวิ่งได้เรื่อยๆยังมีลมโกกอยู่ ตอนนี้เราถึง อุทัยธานีครับ แล้วก็ถึงนครสวรรค์แล้วฮะ แล้วก็เข้าสู่นครสวรรค์ ยินดีต้อนรับสู่กำแพงเพชรครับผม เมืองมรดกโลก ตอนนี้ก็3 โมงแล้ว เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะครับไปถนนหมายเลข 4018 หมายเลขถนนชนบท โอ้ น่าจะใกล้เขาน่าดู บรรยากาศตอนบ่ายอาจจะร้อนนะ แต่ตอนเช้าตอนคืนน่าจะเย็นนะครับ โอ้ เพื่อนๆดูสิ ทุกคนดูดิครับ บรรยากาศมาแล้ว สวยมาก ทุกคนดู ทุกคนดู โอ้ สวย คุ้ม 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 โอ้ อากาศเริ่มเย็น อากาศเริ่มเย็น เหมือนมีวัดอยู่ข้างบนตรงนู้นนะ สวยงามครับ ธรรมชาติ พอเข้ามาข้างใน ค่อนข้างโอเคเลย ในแยกต่อไปเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปถนนชนบทหมายเลข 1116 ครับ บ้านท่าละแนะ วัดป่าดอย ลับงา ระยะทางถึงจุดหมายอีก 13 กิโลครับ ก็ลึกพอสมควรเลยนะ เหมือนเราจะเข้าไป <laughs> เหมือนเราจะขับรถขึ้นเขาเลย โอ้ คนดูอย่างสวย อันนี้อยู่ด้านหลังเขาเนี่ย ดูตรงนู้นเนี่ยสวยมากเลยเป็นเนิน ถนนทอดยาวเป็นเส้นตรง อันนี้ต้นอะไรไม่รู้อ่ะ เป็นต้นคือต้นอะไรไม่รู้ แถวนี้แต่ไม่รู้นะที่ปลูกอันนี้คือ ปลูกต้นอะไร ผมไม่แน่ใจ ครับ เราจะถึงที่หมายอีก2 นาทีครับ ระยะทางตอนนี้เหลือ 1.9 กิโล อันนี้คือไม่ใช่เป็นเอาง่ายๆคือที่เรามาเนี่ยก็คือ เรามาเป็น บ้านญาติพี่น้องครับผม บ้านญาติพี่น้องแล้วก็ เดี๋ยวลองจะหาดูว่าแถวนี้มีอะไรน่าเที่ยวบ้างนะครับข้างหน้าก็จะถึงหมู่บ้านแล้ว หมู่บ้านหนองนกกระทา บ้านหนองนกกระทา อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับ อยู่แถวนี้นะ อยู่แถวนี้นะ แถวนี้นะ ถึงที่หมายแล้ว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Share Lo Trip นะครับผมวันนี้วันที่2นะฮะในการเดินทางก็คือ วันที่30นะครับผม วันนี้เวลา 11 โมง 11 โมงที่นี่แดดร้อนครับแต่กลางคืนเย็นนะกลางคืน ที่นี่19องศานะไล่ลำดับเลย26องศา22องศาแล้วก็มา19นะครับแต่ช่วงสายๆเช้าๆ 11 โมงแล้ว แดดร้อน นะฮะ อุณหภูมิน่าจะประมาณ27 28ได้มั้ง27 28นะฮะแล้วก็พอดีว่าผมเดินมาที่นี่ เหมือนว่าผมเดินมาดูนี้มี ตั๊กแตนที่เลี้ยงเอาไว้นะครับ ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะตั๊กแตน เขาเรียกว่าตั๊กแตนปาตังก้า ในนามชื่อนะแต่ตัวไม่น่าใช่ ค่อนข้างเยอะอยู่ นี่ ตั๊กแตนที่ว่าเอามาทอดกันทอดกินกันนะครับทอดแล้วก็ทอดขายกัน อันนี้แต่ที่นี่คือลุงนะฮะ เอาเลี้ยงไว้นะครับไม่ได้เลี้ยงไว้ขายนะ เอาเลี้ยงไว้แล้วก็ไปแจกเพื่อนบ้านนะฮะในหมู่บ้านที่นี่ นะครับตัวใหญ่ๆฝั่งนี้ตัวใหญ่เยอะนะนี่ ออกแดด อันนี้คือมาออกแดดกัน มีข้างในอีกเยอะ ตรงฝั่งนี้ตัวใหญ่ๆ เรามาดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งจะเป็นรุ่นลูก นี่รุ่นลูก ตัวน้อยๆนี่ อันนี้คือฝั่งลูกทั้งนั้นเลยอันนี้คือฝั่งที่เพิ่งเกิด นะเหมือนกับฝั่งที่ว่าฝั่งนี้เพิ่งเกิดเพราะว่า มันยังไม่เยอะ จะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะครับเอาอย่างนี้เลย ตัวเป้งๆ นี่คือตั๊กแตนที่เลี้ยงเอาไว้นะครับ ที่มันอยู่ตรงนี้เยอะๆเพราะว่ามันรับแดดไง ก็คือแดดอยู่นี้ตอนแรกแดดอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมพอแดดย้ายมาฝั่งนี้มันจะมาอยู่กันตรงนี้เพราะว่ามันจะต้องมา รับแดด เนี่ยครับ เนี่ยนะรับแดดกัน ค่อนข้างเยอะ นี่ตรงนี้ก็มีตัวเป้งๆทั้งนั้นเลย เห็นเขาบอกว่าขายกิโล200ใช่ไหม ขายต่อตัวเอ้ยขายกิโล200นี่เลย เดี๋ยวส่วนวันนี้เราจะไปที่ไหนเดี๋ยวไปรอติดตามกันเลยนะครับผมว่าเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนในจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะแต่ว่าอาจจะไปไม่ได้ทั่วทั้งหมดเอาแค่เฉพาะ1 วันเท่านั้นนะครับผมแล้วก็อีกวันเนี้ยผมก็ต้องเดินทางไปที่สมุทรปราการอีกทีหนึ่ง นะครับผมยังไงเดี๋ยวไปเจอกัน ว่าเราจะไปเที่ยวกันไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ตรงไหนอ่ะ เส้นทางเดียวกัน เหลืออีก1 กิโลครับจะถึงศาลหลักเมือง จังหวัดที่นี่ก็มีประวัติศาสตร์นะครับผมแล้วก็สถานโบราณค่อนข้าง เยอะนะครับโดยเฉพาะวัดนะ เป็นสถานโบราณค่อนข้างหลายที่เหมือนกันนะครับ แล้วก็กำแพงป้อมนะครับยังมีความหลงเหลืออยู่ จะคล้ายๆอยุธยาครับ สถานโบราณซากเมือง ตรงนี้น่าจะเป็นกำแพงนะ ตรงนี้เป็นวัดพระแก้ว แต่เรื่องประวัติศาสตร์ผมไม่ค่อยเก่งก็อาจจะไม่ขออธิบายอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเอาบรรยากาศมาแล้วกันเนาะ
อ้าวไม่ได้เอาทอดมาเหรอ ไม่มีกระตัง มีอะไรนะ
อันนี้รอมาดอกไม้
กี่ชุดคะ คนละชุดนะคะ
ครับ
อันนี้หนึ่งชุดนะคะ นี่ชุดนะคะ ที่สองคนคือ
นี่แหละ
น้ำมัน
เอาชุดหนึ่งอันนี้
<laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นวัด สถานที่โบราณทั้งหมด ค่อนข้างกว้างนะถ้าดูตาม รูป ที่ ให้เห็นตอนแรกนะครับ แสดงว่าอาณาจักรใหญ่มาก ตรงนี้ก็จะเป็นแนวเจดีย์ แนวพระเจดีย์นะ
วัดพระแก้วนะครับผมตั้งอยู่กลางเมืองกำแพงเพชร กำหนดอยู่ในช่วงอายุพุทธศตวรรษที่ 20 ถึง 22 ตรงกับสมัยสุโขทัยตอนปลายถึงอยุธยาตอนกลางครับสันนิษฐานว่าเป็นพระอารามหลวงในวังเช่นเดียวกับวัดพระศรีสรรเพชญ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและวัดพระศรีรัตนศาสดารามกรุงเทพมหานครครับผม แผนผังวัดเนี่ยจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับมีกำแพงศิลาแลงแสดงขอบเขตวัด ส่วนโบราณสถานสำคัญภายในวัดประกอบด้วย ฐานไพทีใหญ่นะครับผมซึ่งเป็นฐานพื้นล่างนะครับผมจะประดิษฐานพระพุทธรูป ประธานซึ่งเหลือเฉพาะส่วนโกลนนะครับผม ที่ทำจากศิลาแลงนะฮะส่วนเจดีย์สิ่งล้อมนะครับผม เป็นเจดีย์ทรงระฆัง มีสิ่งล้อมรอบนะครับผมฐาน ล้อมรอบของฐานเนี่ยจำนวน32ตัวครับผม และ วิหารพระสามองค์มณฑลพระอัฏฐรสและเจดีย์ช้างเผือกเป็นเจดีย์ทรงระฆังประดับปูนปั้นรูปช้างครึ่งตัวจำนวน32เชือกอันนี้คือคร่าวๆก่อนของวัดพระแก้ว
ตรงนี้ก็ยังมีสถานที่อีกเยอะแยะนะครับเดี๋ยวเราไปดูสถานที่อื่นกันต่อ ตรงนี้เราอยู่บริเวณพระแก้วนะ ตรงนู้นก็จะมีแค่ตรงนู้น ก็มีต้นไม้ อันตรายห้ามเข้านะครับ เป็นต้นไม้น่าจะเก่าน่าจะอายุหลายร้อยอยู่แล้ว ตรงโซนนี้เป็นวัดทั้งหมดนะ ค่อนข้างที่จะ ใหญ่พอสมควร ครับเดี๋ยวเราไปดูสถานที่หนึ่งนะจะเป็น ซากเมือง
อันนี้เราอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์นะครับ เมืองเก่าของกำแพงเพชรนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ เหมือนเราอยู่ในยุคหนึ่งนะ สมัยธนบุรีและรัตนโกสินทร์นะครับ ก็จะเป็นซากวัด นะแล้วก็ซากโบสถ์ แต่อาจจะไม่ได้เข้าไปถ่ายให้เอาแค่บรรยากาศรอบๆนอกแล้วกันนะครับ เพราะว่า มันจะได้ทั่วถึง อันนี้จะเป็นวัดช้างล้อมนะครับ เป็นวัดที่ใหญ่ ก็จะเป็นรูปปั้นนะครับช้างทั้งหมดเลยล้อมเจดีย์ไว้ วัดช้างล้อม อันนี้วัดริมทาง เป็นวัดที่เล็กหน่อย จะเป็นโบสถ์เล็ก นี่วัดเยอะมาก ตะแบกคู่ อันนี้วัดช้างล้อมครับ อันนี้แบบพอดีแวะมาอีกรอบนึงมาถ่ายให้ใกล้ๆ แต่ว่าน่าจะย้อนแสงนิดหน่อย
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปการเดินทางไกลครั้งแรก ของพวกเราครับผม ยังไงก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์กันด้วยครับผม ยังไงมีอะไรแนะนำหรือมีสถานที่ที่ท่องเที่ยวที่ไหน อยากให้เราไป พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมจนถึงตอนท้ายของคลิปนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ขอไปก่อนแล้วกันนะครับผม